สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ตกติดต่อกันห้าวันแล้วเห็นกรมอุตุวิทยาบอกว่าจะตกติดกันถึงสิบวันนะคะ เหลืออีกตั้งห้าวันเลยค่ะ ก็เลยมาเก็บตะไคร้ไปแกงเขียวหวานดีกว่า เคยกินไหมคะ แกงเขียวหวานใบตะไคร้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่เห็นไหมคะ ใบตะไคร้ หัวตะไคร้ เก็บแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็มาหั่นค่ะ หั่นฝอยๆนี่ก็จะเป็นซุ้มข่าข้างๆบ้านนะคะ เดี๋ยวก็จะขุดข่า ขุดหัวข่า ไปทำเครื่องแกงเขียวหวานค่ะ ใบเยอะเดี๋ยวเอาใบออกสักหน่อย ใบนี้ไปทำปุ๋ยหมักได้นะคะต้นมะกรูดด้านหลังบ้าน มะกรูดนี้ปลูกทั้งในกระถาง ปลูกลงดินด้วย ด้านหลังนี้ปลูกลงดินค่ะ ต้นนี้จะปลูกลงดินพริกสดค่ะ พริกนี้ปลูกในกระถางทั้งหมดนะคะ แกงเขียวหวานต้องใช้พริกสีเขียวนะคะ นี่ก็จะเป็นหอมแดงปลูกในกระถางนะคะ ปลูกไว้ก็จะถอนลำต้นกินด้วย แบ่งลำต้นกินแล้วก็หัว ก็ปล่อยให้แก่แล้วเป็นหัว เนี่ยถ้าเป็นหัวแล้วก็มาทำเครื่องแกงได้ค่ะ จ้า หั่นเนื้ออกไก่ค่ะ จะแกงเขียวหวานใส่เนื้ออกไก่นะคะ แล้วก็ใส่เลือดไก่ เลือดไก่ ล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นแล้วนำมาต้มพักไว้ โหระพาในกระถาง พอโดนฝนงามมากเลยค่ะ แตกยอดแตกใบ ใส่หัวกะทิลงไป แล้วก็เครื่องแกงที่ตำไว้ทั้งหมดนะคะ นี่รวมทั้งใบตะไคร้ที่โขลกแล้วก็ตำรวมกัน ก็มาคั่ว กับหัวกะทิให้หอมและแห้ง น้ำตาลมะพร้าว ถ้าไม่มีก็ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบ ชอบความหวานมากหวานน้อยก็ใส่ไปค่ะ น้ำล้างครกเครื่องแกงนะคะ เขียว มีความเขียวของใบตะไคร้ค่ะ ใส่หางกะทิลงไปก็นำหัวกะทิไปผสมน้ำก็มาเป็นหางกะทินะคะ แล้วก็เทใส่ลงไป ชอบน้ำมากน้ำน้อยก็ใส่ไปนะคะ ถ้าจะกินกับขนมจีนก็ใส่น้ำเยอะๆหน่อย เลือดไก่นะคะ ที่ต้มพักไว้อะก็ตักเอาแต่ชิ้นของเลือดไก่ค่ะ ไม่เอาน้ำนะคะ น้ำเอาทิ้งเลยนะคะ มะเขือเปราะค่ะ บ้านอยู่ติดถนนนะคะ ก็จะได้ยินเสียงรถวิ่งตลอดเวลาเลยค่ะ มะเขือล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะคะ แต่ว่าเวลาเราหั่นเนี่ยเราก็ต้องมาแช่น้ำอีกเพื่อป้องกันไม่ให้มะเขือดำค่ะ พอน้ำแกงเดือดนะคะ ก็รีบใส่มะเขือ พอใส่มะเขือ ก็ใส่หัวกะทิลงไป อย่าตั้งไฟนานนะคะ อย่าต้มนาน ถ้ากะทิแตกมันแล้วจะไม่อร่อยค่ะ ถ้าหัวกะทิแตกมันแล้วจะไม่อร่อย แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไป ใส่ใบโหระพา พอใบโหระพาสลบนิดนึงนะคะ ก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ไม่ต้องให้เดือดนาน มะเขือถ้าเปื่อยมากก็ไม่อร่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานใบตะไคร้ ใบตะไคร้นี้ถ้านำไปปั่นนี้จะดีมาก เดี๋ยวคราวต่อไปแม่มะลิซ้อนจะปั่นนะคะ แล้วจะทำให้แกงเขียวหวานเขียวกว่านี้หอมอร่อยมาก ไปทำกินนะคะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ